รู้ไว้ใช่ว่า ประชาคมอาเซียน ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เขามีประเพณีที่ปฏิบัติกันมาช้านาน จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดไปแล้วนั่นก็คือ การแห่ผีตาโขน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญหลวงที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ประเพณีนี้เชื่อว่ามีที่มาจากเรื่องของพระเวสสันดร เมื่อครั้งเดินทางออกจากป่ากลับเข้าสู่เมือง โดยมีผีป่าและสัตว์ต่างๆ ตามมาส่งมากมาย ในสมัยก่อนจึงเรียกว่าผีตามคน ต่อมายุคหลังๆ ก็เพี้ยนเป็นผีตาโขน นอกจากความเชื่อทางศาสนาแล้ว การเล่นผีตาโขนยังถือเป็นการบวงสรวงดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าที่ปกครองเมืองด่านซ้าย เมื่อเสร็จพิธีชุดผีตาโขนก็จะถูกนำไปทิ้งน้ำเพื่อถือเป็นการทิ้งความชั่วร้าย เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านั่นเองค่ะ